ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมายามเบ็ดปลากายนะครับเบ็ดเพียกเบ็ดเล่าของคือเก่านะครับแล้วก็มื้อนี้เพิ่มเป็น ใส่มองนะครับเข้ามาเพิ่มนะครับก็มี2อย่างเนาะที่เราจะได้ลุ้นกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้จักโตนะครับ เบ็ดเล่ากับผมเอาเล่ามาเพิ่มนะครับเล่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับเช้านี้ ว่าจะมานบ่นะครับ บ่มีครับแล้วเบ็ดปลากายบ่ถือเลยนะครับเช้านี้เงียบเลยนะครับ เดี๋ยวไปยามมองต่อนะครับ ไปกู้มองต่อครับ รุ่นมองต่อนะครับ ยามเบ็ดปลากายกับบ่ถือนะ ตัวแรกนะครับ เป็นปลาบูนะครับ ปลาบูครับ แล้วก็ดี แล้วก็ดีนะครับ ปลานางฟ้านะ ตัวนี้ ปลาขาวนะ แล้วก็ดีแล้วก็ดี ตัวติดนะครับ ปลาขาวนะครับ ปลาขาวนะ ปลากระสูบนะครับ กระสูบ ปลากระดีครับ ดีไง ปลากระดีปลากระเดิดนะครับบ้านเฮานั่น <laughs> อาจจะกลายพันธุ์นะครับตัวนี้ ว่าจะเหมือนบ่ปากนี่เป็นม่องสองหานะครับม่องทีเนาะ ม่องทีเฮาจะได้บ่ ตัวแรกครับ ขาวนะครับขาวหน่อย ที่ก็จะถือปลาตัวบ่ใหญ่นะครับ โดนเขาแล้วครับ <laughs> โดนเข้าแล้วนะครับ ของบ่พึงประสงค์นะครับ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็มากินปลาหน่อยนะครับปลาที่ถือม่องนะครับ ตัวนี้เป็นงูบ่มีพิษนะครับ งูป่านะครับเป็นเอิ้นนะครับเป็นงูที่บ่มีพิษเนาะ ไปแล้วนะครับ มากินปลาหน่อยในหม้องนะครับ เวลาปลาถือนะครับ ก็สิมาหากินจังซี่แหละครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ โอ้ไปอีกแล้วครับ ไปดีรุ่นน้ำมองทีนะครับผม อยากเด้อมองปลา โอ้ปลาบู ปลาบูเอาไปตีปลาโดนะครับ เก็บไว้นะครับ ของชอบปลาโดนะครับ เอา ปลาบูหน่อยนะครับ ปลาบูนะครับ อ่ะเบิดแล้วครับ ในซ้ำนี่แหละเดี๋ยว ไปสรุปให้เบิ้งนะครับข้างบนนะครับ เอาเหือขึ้นแล้วเดี๋ยวสรุปให้เบิ้งนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับบ้านเฮานะครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ ปลามองกับพ่ท่านถือปันเดนะครับเพราะว่า ลมหนาวเพิ่งมานะครับ ก็อีกบ่ดนนะครับก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเกี่ยวเขาเนาะบ้านเฮา ก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ วิถีบ้านเฮานะครับการเก็บเกี่ยวนะครับ หน้าเขานะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนเนาะ นะครับก็ พยายามเบ็ดปลาตองกายนะครับกับบ่ถือนะครับบ่ได้กับมื้อนี้บ่มานเนาะ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับบ้านเฮาก็มายามม่องนะครับก็ นี่ครับผลงาน ปลามองนะครับ นี่ครับ ก็ได้บ่หลายนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินเนอกบ้านเฮานะครับ จังใดนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ติชมเข้ามาได้นะครับ ว่า เป็นจังใดนะครับ คลิปเป็นจังใดต้องเฮ็ดแนวใดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามรับชมนะครับ ผมน้าบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel นะครับก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่เลยครับ เสาร์นี้